ประสบการณ์เรื่องผีเคยเคยมีตอนงานศพพ่อเฮีย คือตอนนั้นน่ะ คือเป็นงานศพวันเผา เนาะก็เลยเผาเสร็จจะต้องเก็บกระดูกกลับมาบ้านใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็จะเปลี่ยนเสื้อเพราะพ่อพ่อเป็นคนไทยแต่ว่าตระกูลคนจีน นะคะก็พองานศพพ่อเผาเสร็จเนี่ยลูกๆก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อแดงเพื่อกลับบ้านใช่ไหมคะแล้วก็ต้องโปรย
อ่าอ่า
โปรยเหรียญ
อ่า
อ่าก็พี่ ก็กลับไปพร้อมกับเฮียแล้วก็เข้าบ้าน แล้วเสร็จปุ๊บอะเฮียบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอา คือกระดูกพ่อขึ้นไปไว้บ้านข้างบนแต่ไหว้เจ้าที่กันก่อนทีนี้ก็เลยไหว้เจ้าที่กันเสร็จ
อือฮึ
แล้วเฮียเขาบอกให้พี่อะขึ้นไปเคลียร์ทางข้างบนหน่อย พี่ก็เลยเดินคือบ้านบ้านบ้านของเฮียเขาจะเป็นตึกแถวสามชั้นนะนะคะ เราจะต้องเดินขึ้นข้างบน พี่ก็เดินปกติเราก็เดินขึ้นอยู่แล้ว พอเดินขึ้นข้างบนเสร็จปุ๊บชั้นหนึ่งมันเงียบอ่ะมันแบบมันวังเวงมากอะเนาะที่บ้านอะเนาะ พอมันเป็นงานศพมันก็ มันก็วังเวงอะเนาะแล้วเราก็จริงๆเป็นคนไม่ไม่ไม่กลัวแต่ก็ไม่อยากเจอ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เนาะพอเดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บพอขึ้นไปชั้นสองเดินขึ้นไปชั้นสาม คือเหมือน คนยืน ใส่หมวกอะค่ะ พี่วิ่งตัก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 ลงมาข้างล่างเลยแบบแทบจะหล่นเลยเฮียเฮียเฮียมีคนยืนอยู่ข้างบน เฮียบอกไหนก็เกาะขาเฮียเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนกันเลย พอเดินขึ้นไปปุ๊บ เป็นราวแขวนเสื้อ
ไอ้สัตว์ คุยกันอยู่ได้
ว่า
เขาใส่เสื้อค่ะแล้วเขา
พี่พี่นึกถึง feel ที่พี่วิ่งลงมา
โอ้โห คือวิ่งแบบเร็วมากอ่ะ คิดดูนะชั้นสามอะเราวิ่งมาชั้นล่างอ่ะใช้เวลาประมาณเขากลับเป็นวินาทีได้อ่ะแล้วก้าวน่ะถ้าไม่หัวแตกนี่ก็แบบว่านี่เลยนะอันนั้นคือประสบการณ์ที่ครั้งแรกที่แบบ กลัวสุดๆคือเป็นงานศพพ่อไงแล้วอยู่ๆอ่ะตัวเอง
อ่าใช่ใช่เพราะมันเคยเคยเนาะเคยเหมือนกัน
ราวผ้า ตั้งอยู่ ตั้งอยู่กับราวราวบันไดทางเดิน เหมือนคนยืนหันหลังอย่างเงี้ยแล้วใส่หมวก
เออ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 
แล้วเราเดินขึ้นไปอ่ะกลัวไหมล่ะ
แล้วตอนนี้เรารู้รู้ยังว่าใครเอาหมวกไปไว้ตรงนั้นครับ
ก็น้องเฮียไง
<laughs>
เนาะ คือณตอนนั้น
คือเข้าใจ feel ไหมคือแบบเรากลัวมากแล้วเราอุตส่าห์วิ่งลงมาแล้วหนีลงมาแล้วพอขึ้นไปดูปุ๊บอ๋อ
เออ น้องโน้ตเชื่อไหมว่าวินาทีชั้นสามพี่ลงมาชั้นหนึ่งอะ
ใช่ในกี่วินาที
มันข้ามชั้นสองไปเลยอะ
<laughs>
<laughs> รู้ว่าเร็วไหมคือเร็วคือ feel กลัวมากอะคือแบบเดินขึ้นไปแล้วแบบ คือเหลืออีกห้าขั้นจะถึงชั้นสามอะ
กระโดดปุ๊บ
พอเห็นคือมันอยู่ด้านข้างไงคะพอตาข้างซ้ายเราเห็นปุ๊บ คือเข้าใจคำว่าหยุดปึ๊กไหม แล้วปุ๊บลงไปเลยอะ
ปุ๊บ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 พี่แมวมีไหมประสบการณ์แบบนี้
คือประสบการณ์ตอนนั้นคือกลัวมากแล้วก็หามากอ่า
เห็นไหมประสบ
ของของพี่แมวน่าจะเป็นเรื่องฮาฮามากกว่านะ
อืม
เรื่องฮาฮาก่อนหน้านี้คือพี่แมวอ่ะแบบเลี้ยงน้องหมาเนาะ
อ่าฮะ
เลี้ยงน้องหมาไว้แล้วมีวันหนึ่งที่เขาป่วย ป่วยแล้วก็เราก็พาไปอ่า admit ที่โรงพยาบาลอ่าแล้วก็กลับมาแล้วก็เหมือนกับว่าน้องไม่รอดอ่าน้องไม่รอดทุกๆครั้งที่แบบอ่าน้อง ออกไปข้างนอกอ่ะหลังจากที่น้องหมาไม่ไม่รอดแล้วอ่ะออกไปข้างนอกอ่ะกลัวอะไรรู้ไหมกลัวผีมาก
อืม <laughs>
จริงๆแล้วไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีทุกครั้งได้ยินเสียงมา
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนเวลาเราเลี้ยงเขาเรารักเขาไหมครับ
รักค่ะ
แล้วทำไมเขาตายแล้วทำไมถึงกลัว
รัก กลัว คือมีใครกลัวบ้างไหมกลัวผีมา
ถ้าเจอก็น่าจะกลัวเหมือนกัน